เพจดังชมมาตาลดาพิสูจน์แล้ว แค่บทดีไม่ต้องตบตีก็ดังได้ ที่สุดละคร feel good แห่งปี เพจเขวี้ยงรีโมท ชมละครมาตาลดา เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าละครไม่จำเป็นจะต้องขายเรื่องร้ายๆแรงๆ ฉากตบตีด่าทอ หรือเลิฟซีนรุนแรง แค่บทดีแสดงดีทำถึงก็ดังได้ โดยระบุข้อความว่า มาตาลดาที่สุดของละคร feel good แห่งปี 2023 ละครที่ฮิวหัวใจคนดู และชื่นฉ่ำด้วยความสุข ปลื้มใจกับมาตาลดาที่ประสบความสำเร็จ แบบไม่ค้านสายตา โดยโกยเรตติ้งกระแสความประทับใจไปเพียบ พร้อมฉีกทุกคำสบประมาทว่าละคร feel good ที่ไม่ขายเรื่องแรงๆร้ายๆไร้เหตุผล จะไม่มีที่ยืนอยู่บนเวทีไทย ที่ไหนได้ โกยหมดทั้งเรตติ้งกระแสความประทับใจ ยิ่งการันตีได้เลยว่าละครแนวนี้ก็ขายได้ ถ้าคิดจะลงมือทำและทำให้ถึงจริงๆ มาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ต้องรุ้นกำรีโมทแน่นๆ ว่าปมสุดท้ายกับภารกิจที่ต้องเอาชนะ Last Boss หรือพ่อของเป็นหนึ่ง สายโหดหินขนาดนี้ จะมีวิธีไหนเอาชนะใจพ่อเป็นหนึ่งได้ยังไง นี่คือจุดน่าลุ้นมากที่สุด และห้ามพลาดเด็ดขาด มาลุ้นว่าการสู้ด้วยทัศนคติที่ดีของมาตาลดา จะข้ามผ่านกำแพงในใจของพ่อเป็นหนึ่งได้ยังไง ต้องยอมรับว่ามาตาลดา ขโมยหัวใจคนดูด้วยวิธีการนำเสนอ เรื่องราวที่เจ้าตัวเข้าไปสานรอยร้าวในครอบครัวตัวเอง ตั้งแต่การให้พ่อเกรซได้การยอมรับจากอากงอาม่า ที่กว่าจะลงเอย ก็ได้เรียกน้ำตาคนถือรีโมทไปหลายปี๊บ ไหนจะเรื่องแก๊ง LGBTQ+ ที่นักแสดงทุกคนสวมบทบาทออกมาได้ดีเยี่ยมและตีความกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ออกมาได้เป็นมนุษย์ จับต้องได้ และช่วยให้คนดูเข้าใจจิตใจของพวกเขามากขึ้น มาตาลดาเหลือแค่ 2 ตอนสุดท้าย ก็จะมีคำตอบมอบให้กับทุกคน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของละคร feel good แบบนี้ พร้อมส่งกำลังใจให้กับตัวละครทุกตัวได้แบบสดๆ ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง 3 ความรู้สึกดีๆ สามารถส่งต่อได้ เพียงแค่ลงมือทำตามแบบมาตาที่ทำเหมือนในละคร